อุ้ย scatter 3ตัวนี่ไงท่านผู้ชมฟันมาแถวเดียว3โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องโอ้โหดอกนี้รับมาเท่าไหร่โอ้โห97ท่านผู้ชมปัง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
โดดิดงดิโดดิดงอามาจัดกับซามูไร vs นินจานินจา vs ซามูไรกันใจยินดีต้อนรับ Welcome to Fortuna Channel นะคะยูฟ่าพีเจ88ทุกวันนี้260ท่านผู้ชมแตก bet ไปก่อนเลยที่6แล้วก็30ล่อไปก่อนนะจ๊ะ โอเคสุดเด็ดสุดดีก็ค่อยขยับ bet ขึ้นไปนะท่านผู้ชม สุดง่ายๆนะจ๊ะไปเอาไปเยอะๆเยอะ ติ้งโยเคมาเคมาด่วน scatter สองตัว มาหมุนเองดีกว่าถ้าเขาเงียบๆนะจ๊ะปรับ bet ขึ้นเป็น bet 10แล้วท่านผู้ชม อุ้ย scatter 3ตัวนี่ไงบอกแล้วถ้าเงียบก็ให้ bet ก็ให้กดหมุนเองอันนี้มันก็เป็นสูตรเป็น trick ดีๆนะท่านผู้ชมถ้า auto แล้วมันไม่ work นะโอเค ซามูไรแรกยังไงฟันไวตัวเดียวอีกแถวหนึ่งโอ้โหต้องมีตัวเอ้า3ตัวเลยดอกนี้ยังไงโอ้โหเอา60ท่านผู้ชม ให้มันได้อย่างนี้นะอาจัดมาวายแถวนี้ แล้ววายแถว2ดอกนี้รับมาเท่าไหร่โอ้โห97ท่านผู้ชมป๊าด นะจ๊ะ โอเคคูณอะไรคูณ5ด้วยยังไงมีวาย1ตัวได้ใช้งานรับมา20อีก5รอบที่เหลือของเราเนี่ยต้องปังต้องปัวแล้ว feature ซามูไรอีกนะ วายมาวายมาขอนั่นแหละกึ่งกึ่งกลางๆท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้ยังรับมา20โอเคต่อไปนี้จะเป็น feature นินจาคูณ5คูณ5มันติดกัน คูณ5ไปเป็น20เก็บเล็กเก็บน้อยเก็บเล็กเก็บน้อยอีก3รอบที่เหลือของเรา feature ซามูไรดอกนี้ฟันไปแถวที่4ฟันแถวแรกแถว2ก็ได้โอ้โหไปอยู่ห่างไกลนิดนึงแต่ก็ยังเป็นกำไรไป20นะจ๊ะอันนี้ได้หมุนฟรีไม่ต้อง bet เลยท่านผู้ชมคูณ3คูณ3สวยงามรับใหม่ 22.5 ทีไม่คูณ5นะเว้ยอะ ดอกสุดท้าย feature ซามูไร feature ซามูไรโอ้โหมาแล้วสวยงามโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง120 feature ซามูไรตัวท้าย จัดวายมาดอกนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรท่านผู้ชมฟันมาแถวเดียว 379 รับรางวัลรวมกันไปเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมาต่ออีกสักนิดสักหนึ่งนะถ้าสักนิดสักน้อยท่านผู้ชมตอนนี้กำไรก็มาแล้วกำไรก็มาแล้ว วันนี้ขอเบาๆพอ bet ที่ 10 ไปเลย scatter 2ตัว โอ้โห ดอกนี้อีก105โอเค ดอกใหญ่สบายใจพอจอดเลิกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูนส่วนค่ายที่เล่นจะปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปข้างล่างนะจ๊ะ